สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ หน้าที่หนิงมาอยู่นี่ก็คือหน้าคุณยายด่วน ขออนุญาตคุณยายลำดวนนำเด้อค่ะ ขออนุญาตหมุนนะคะ นี่เลย อันนี้คือเถียงนาของคุณยายลำดวนนะคะ เป็นป้าหนิงเองนี่แหละค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่นา อยู่นาทุ่งนาเพิ่นนี่เห็นบ่ค่ะ อากาศดีดีค่ะ เถียงนาน้อยๆตั้งอยู่กลางไร่กลางนานี่แหละค่ะ อ้อมข้างนี่ก็จะเป็นสวนยางสองฝั่งนะคะ บรรยากาศดีๆ ตอนนี้อากาศก็เหมือนฝนจะตก ท้องฟ้าเมฆเต็มอยู่ค่ะ เห็นบ่ ก้อนเมฆ <laughs> หนิงเลิกงานแล้วพ่อน้องมะลิก็มารับ ฟ้าวมาถ่ายคลิป ย้านบ่ทันแสง ย้านบ่มีแสง ขออนุญาตวางกล้องเด้อค่ะ ฟังเสียงกบเสียงเขียดรอ เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ในนาตอนนี้อีปูเทิงป่าหลายหลาย เสียงกบเสียงเขียดยามมื้อแลง ฮ้องดีดี อากาศเย็นสบายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนิงจะพามาเบิ่ง อากาศดี หนิงหอยเชอรี่ก็หลายหลายพี่น้อง สวนยางทั้งข้าง สวนยาง สวนยางสองฝั่ง เขา เขาอยู่ตรงกลาง สวนยางสวนนั่นจะเป็นสวนของพี่สาวพ่อหนิง แล้วก็ถัดไปอีกจะเป็นสวนของพ่อหนิง น้ำขึ้นพี่น้อง น้ำท่วมสวนยาง ก็เลยบ่กล้าย่างไปเทิงยุงหลายนำ เดี๋ยวมื้อหน้าหนิงจะพาไปเบิ่งเด้อ แต่ว่าช่วงนี้มันหาโอกาสที่จะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายบ่ได้เพราะฝนตก ฟ้าวนำฝน คันไปหยอดน้ำกรดก็ฟ้าวนำฝน พกโทรศัพท์บ่ได้ ถ้าบ่ฟ้าวมันจะบ่ได้ ฟ้าก็มืดมาแล้วค่ะ มืดมาแล้ว มื้อนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาชมคลิปของหนิงแล้วก็ของครอบครัวพ่อน้องมะลิ